สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับลุงดำก็จะพามาดู เขาเรียกว่า สระบัวนะครับสระบัวแบบว่า เขาอาจจะขุด เป็นสระอยู่แล้วหรือเอาขุดดินไปทำปลูกบ้านยังไงไม่รู้นะแต่มันก็เป็นหนองน้ำอยู่อย่างนี้นะ บัวสีแดงนะ สีแดงเขาเรียกว่าบัวพื้นบ้านนะบัวหลวงแบบกับบัวหลวงแบบว่ากลีบ เดียวนะไม่ใช่กลีบซ้อนนะ นี่เราจะเห็นดอกมันอยู่เงี้ย นี่กลีบเดียวนี่ เต็มเลยนะครับนี่ ทั้งออกดอกและไม่ออกดอกตอนนี้โดนอากาศร้อน ตายบ้างตอนนี้ก็จะเห็นในพวก ฝั่งนู้นนะจะเห็นในตัวเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่าไอ้ บัวหลวงที่มันเป็นในนี่ไง เป็นเม็ดนะครับเป็นเม็ดแล้วก็ที่นี่ก็เม็ดกำลังจะแก่ เขาบอกเม็ดบัวไปปลูกได้แต่มันก็นานนะครับในการปลูกนาน แต่สิ่งสำคัญก็คือเอา เหง้าหรือเอารากบัวเนี่ย เขาเรียกเหง้า มาปลูกดีกว่า อย่างนั้นมันก็จะเป็นเม็ดเห็นไหม แล้วอะไรเห็นเป็นนั้น ตรงนั้นเราเป็นเม็ด นะครับตอนนี้เป็นเม็ด ตรงนี้เป็นเม็ดนะครับ นี่ก็เยอะเลยครับอยู่นี่ประมาณสัก ดูบ่อนี้ประมาณสัก2 ไร่กว่า2 ไร่เก็บ3 ไร่นะครับบ่อยาวไปนู้นยาวไปนู้น นู้นยาวไปนู้นยาว แต่บัวหลวงมันเป็นบัวหลวงกลีบเดียวนี่ครับนี่ นะครับเขาก็ให้ฟรีนะครับให้ฟรี นะครับเอาไปปลูก ถ้าคนขยันหน่อยก็คือลักษณะว่า เอาหลดบัวที่ยังเขาเรียกว่าอ่อนๆอ่อนๆแบบนี้ ใบอ่อนๆนะครับนี่ แล้วเราก็ล้วงรากโคนรากไปด้วยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือว่าเอาดินไปด้วยนิดนึงก็ได้ครับ มันจะปลูกง่ายนะครับ นี่เอาใบอ่อนๆแบบที่ นี่แหละเอาไปปลูกนะครับนี่ อันนี้ก็2 ไร่เก็บ3 ไร่เยอะแล้วครับ ถ้าเราเป็นคนขายต้นไม้หรือขายบัวต่างๆหรือเราจะไปปลูกบัวบูชาพระก็ได้ขายดอกตูมก็ได้นะครับ เพราะไม่ต้องรอให้บานนะครับ ขายดอกตูมก็ได้ นี่ก็แลเห็นนกเยอะแยะได้ยินแต่เสียงไม่รู้ตัวอยู่ไหน นะครับ เยอะแยะเลยครับตอนนี้ พอมาดูบึงฝั่งนี้อีกฝั่งที่เราเห็นฝั่งนี้มันก็เป็นบึงบัว นะครับนี่ โอ้ก้านช่อดอกบัวที่ตายแล้วก้านนี่เห็นไหม ตรงนี้เห็นสูงริบลิ่ว นี่บัวที่มีเมล็ดแก่แล้วนะครับนี่ ที่เอาไปปลูกได้ นะครับแต่ที่นี้การปลูกบัวเมล็ดแก่ ก็ปลูกได้เหมือนกันครับแต่สิ่งสำคัญก็คือลักษณะว่า มันเป็นยาก นะครับนี่ เม็ดแก่ที่เราจะให้ดูตรงนี้เห็นไหม นี่เราจะขยายดูนะครับ นี่เม็ดแก่นะครับเม็ดแก่นี่ นะครับนี่เม็ดแก่อย่างเงี้ยเอาเม็ดสีดำๆที่อยู่ในฝักบัวเอาไปปลูกนะครับนี่ นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อนู้นเหมือนกันนะครับบ่อที่ บัวแดง เขาเรียกว่าบัวหลวงแดงหรือบัวหลวงสีชมพูนะครับนี่ นะครับนี่ ไปดูนี่ก็ บ่อนี้ก็ยาวประมาณสัก อันนี้อยู่ประมาณสักไร่กว่าๆนะครับตรงนี้ ปูนยาวไปนี่เลย จากตรงนี้นี่ ตรงนี้นู้นเป็น นี่ก็บัวสีแดงเหมือนกันครับนี่ นะครับถ้าใคร มีฝักช่วงนี้หน้าร้อนนะบัวก็เลยตายเยอะนะครับนี่ ตายเยอะถ้านาน้ำมาเนี่ยโหเต็มเลยอันนี้ประมาณ ที่เราเห็นนี่ประมาณ มากกว่าฝั่งนี้นี่ประมาณสัก4 ไร่นะครับ4 ไร่นิดหน่อย อันนี้2 ไร่กว่านี่4 ไร่ 4 ไร่กว่าเลยครับยาวฝั่งนู้น นะครับบัวทั้งนั้นเลยครับ นะครับ ยาวมากๆเลย ใครที่ชอบปลูกบัว ชอบหาพันธุ์บัวต่างๆนะครับ ผมว่าเอางี้นะครับ เขาเรียกเก็บเงินที่เราไม่ต้องลงทุนเยอะนะ เก็บเงินมา หาบัวอย่างนี้ไปปลูกไม่ต้องลงทุนการ เก็บเงินเยอะนะครับนี่ ไม่ต้องเก็บเงินเยอะเอาบัวนี้ใส่กระถางลงทุนกระถางอย่างเดียวนะครับ ถางอะไรอะ20 บาทสีดำๆแล้วอันนี้ก็ปลูกไปพอออกรากเยอะเราก็ขายได้100 100 80ได้แน่นอนแล้วครับ นี่ บัวทั้งนั้นครับนี่ โอ้โหสองแปลงนี่นะครับนี่ เยอะแยะเลยครับนี่ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับมาดู เขาเรียกว่า พืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งที่ทำรายได้ได้บัวหลวงครับ บัวหลวงกลีบเดียวก็บัวหลวง ไทยๆนะครับสวัสดีครับ